อุปาโทสุขาสธรรมเทศนาสุขาสังฆสาสามาคีสามาคานังตะโปสุโขทิวา ตาปาติอธิโจรติ อาปาติจันติมา สนาโท คติโย ตาปาติชายิตาปาติพระมโนอาตาสาภามาโหรติพุทโธ ตาปาติเตชะ
สา
หิริโอตาปะสัมปันนาสุขธรรมาสมาหิ
ตา
สันโตสัปปุริ
สา
โลเกเทวธรรมาติโวจเรสันติปาคาอปันตานาสันติปาทาอวันจานามาตาปิตาจเนคันตาชาตาเว
ทา
ปาติกามาสุวรรณภูมิคันตาวานาโส โนตารา มหิทิกาปิสาเจนิ
ธาเมตาว
วานาพระมชาลังอาเทส
ยงเอเตสาเพยาคาปลายันตุอากาสาธา
จะภู
มันทาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนกนุโมทันโต จิรังราคันตุสาสนาอากาสาธาจะภูมันเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนกนุโมทันโต จิรังราคันตุปานิโน
อากาสาธา
จะภูมาธาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนกนุโมทันโต จิรังราคันตุโนสทาอากาสาธาจะภูมาธาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันโต เทงคาชันตุเทวตาคาตา
พุทธเตชะสารตนาตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสวราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาภิรักขกาสมุทาภูตาคังคาจะสัพพชัยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณีธรณีอุทาติอุทาตินาทินาทิชัยชัยคาคนาตลานิสยนิลายสยเสลสุเมรุราชพนาราชีชัยชัยคัมภีราโสภินาเคนทานาคีปิสาจภูตากาลีชัยชัยทุนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาคานาโมคาชาชัยชัยรุณาโมคาสตราชัยชัยจัมปาทินาคากุราคันทากังชัยชัยคาชาคานาตุรังคานาสุการภูชังคาสีหาพยาคาติปาชัยชัยรุณาโมคายาตราจินนาเสนาเรปุปุนาสุติรติชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตาเลสทาสุชัยชัยชัยธรณีสานาติสทาชัยชัยมังการายาภาวะเคชัยชัยวารุณายาเคชัยชัยราคาเสสุรภูชเตชาชัยชัยพระเมนทคานาชัยชัยราชาธิราชชยังชัยชัยปัทเวงสาพังชัยชัยอารันตังปเจกพุทธสาวกังชัยชัยมเหสุรังคาโรหารินทเทวาชัยชัยพระมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมาราวิอินโทจาเวนตโยจากุเวโรวารุโนปิจา
อคิวายโยจาปาชุนโหกุมารโร
ทาตรัตถโก
อาทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยเอสิโนสาวกาสาเพชยลาโมภวันตุโน
ชัยธรรม
โมจาสังโฆจาทัสสปาโลจาชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะโสติภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุโนชัยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสจปาปิมาโต
ปารา
ชโยอุงโคชยุงโพธิมันเตปะโมทิตาชัยตถาพระมคณามเหสิโนชัยโยปิ
พุทธัสสะ
สิริมาโตอายังมาราสจปาปิมาโตปาราชโยอุงโคชยุงโพธิมันเตปะโมทิตาชัยตถา
ทีคันคณาม
เหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายัง
มาราส
จปาปิมาโตปาราชโยอุงโคชยุงโพธิมันเตปะโมทิตาชัยตถา
เท
วคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต
อายัง
มาราสจปาปิมาโตปาราชโยอุงโคชยุงโพธิมันเต
ปะโม
ทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายัง
มาราส
จปาปิมาโตปาราชโยอุงโคสยุงโพธิมันเตปะโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสจปา
ปิมาโต
ปาราชโยงโคสยุงโพธิมันเตปะโมทิตาชัยตถาสาปคณามเหสิโนสุนันตุพนโต
เยเท วาอาสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินสาสนังยากาจิปาทนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนราธายุตกาเลปวาสันตุวาสังวาสาวลาหกาโรกาจุปะทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสะปะทากายสุขังจิตตสุขังอาหารันตุ มหาเตโช ธัมมจันโท ระสา หโรสังคตารคโนเสโท อัมเหราคันตุปายะโต นิสังสยังโส โก โนภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติเอเตนะสัจวัชเชนะพุทโธวิยพุทธรูปัมปิมหาเตชังมหา นุภาวังภวตุยาวสาสนังนิสังสยาโสโกโนภะคะวะทานปารมีสัมปันโนทานอุปปารมีสัมปันโนทานปรมัตถปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโก โนภะคะวะศีลปารมีสัมปันโนศีลอุปปารมีสัมปันโนศีลปรมัตถ
ปารมีสัมปันโนนิ
นิสังสยังโสโก โนภะคะวะเนคขมมปารมีสัมปันโนเนคขมมอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมปรมัตถปารมีสัมปันโนนิสั สยังโสโคโนภควาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาวิริยปรมัตถปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาสัจจปารมีสัมปันโนสัจจอุปปารมีสัมปันโนสัจจปรมัตถปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาอธิฐานปารมีสัมปันโนอธิฐานอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควา
ทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภควา
สมาติงสปารมีสัมปันโน สุตังเอกังสมยังภควาสาวาติยะวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกาสอาราเมตาตระโกภควาภิกขุอามาเตสิภิกข โวติภาทันเตติเตภิกขุภะคะวะโต
ปัจจโสสุงภะคะวาเอตทะโวจา
เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายายานิกตายาวาตุกตายาอนุติตายาปริจิตายาสุสมาราธายาเอกาทสานิสังสาปาติกาขากตเมเอกาทัสสุขังสุปฏิ
สุขัง
ปฏิภูชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสา
ทิวา
วิสังวาสัทธังวากมติโตวตังจิตตังสมาธิยติโมขวันโนวิปัสสิทติอสัมมุลโห
กาลังกโรติ
อุตริงอปฏิวิชันโตพระมโลกุปโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภหุลีกตายายานิกตายาวาตุกตายาอนุติตายาปริจิตายาสุสมาราธายาอิเมเอกาทสานิสังสาปติกังคาติธรรมโวจะภะคะวาอาตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ
<laughs>
อาติอนุทิโสภรณาเมตาเจโตวิโมติอติโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิโมติอติสายภรณาเมตา
เจโตวิโมติกติหากาเรหิ
อนุติโสภรณาเมตา
เจโต
วิโมติกติหากาเรหิโอติโสภรณาเมตาเจโตวิโมติกติหากาเรอิติสายภรณาเมตา
เจโต
วิโมติปัญจหากาเรหิอนุติโสภรณาเมตา
เจโต
วิโมติสตหากาเรหิโอติโสภรณาเมตา
เจโต
วิโมติทัสหาก
เรหิติสายภรณาเมตตาเจโต วิโม ติ
กตเมหิปัญจหากา
เรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโต
วิโม
ติสาเพสัตตาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสาเพปานาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสาเพภูตาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสาเพปุคลา
อเวรา
อภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ
สา
เพอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโต วิโมติกตเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโต วิโมติสาภาอิทิโยอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสาเพปุริสาอเวรา
อภยา
ปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสาเพอริยา
อเวรา
อภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสาเพ
อนาริยาอเวรา
อภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสาเพเทวะอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสาเพมนุสาอเวราอภยาปชานิคา
สุขี
อัตนังปริหารันตุสาเพวินิปาติกาอเวรา
อภยา
ปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโต วิโมติกตเม
หิทัส
สหากาเรหิทิสายภรณาเม
ตาเจโต วิมุตติสาเพปุราติมายติสายสัตตาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายติสายสัตตาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายติสายสัตตาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายติสายสัตตาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุรัติมายาอนุทิสายสัตตาอภยาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายาอนุทิสายสัตตาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายาอนุทิสายสัตตาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายาอนุทิสายสัตตาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพหิติมายติสายสัตตาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปริมายติสายสัตตาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ
กตเม
อิทาสหการเรหิติสายปรณาเมตตาเจโต วิมุตติ